พูดถึงความสำคัญในหนังสือ ยากอยู่เด้ หลายอยู่เด้ ที่เขาเจ้าบ่ค่อยแปล ที่เฮาแปลนี่ แปลธรรมจักรทั้งเบิดอีก แล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามา แม้กระทั่งว่าสุทธวาท คือสุทธวาทของหมู่อนาคามีทั้งหลายในห้าชั้น ก็มีการแปลอยู่ในนี้อีก แล้วก็อนัตตลักขณสูตรเฮาก็แปลทั้งเบิด อทิตตปริยายสูตรเฮาก็แปลทั้งเบิด <coughs> ในความสำคัญทั้งหลาย บทอภิธรรม อภิธรรมทั้งเจ็ดเฮาก็แปลทั้งเบิดอีก บทกุศลามาติกาบังสุกุลนั่นแหละ เฮาก็แปลทั้งเบิดอีก ทุกอย่างนี่มีนะ แปลเกือบทั้งเบิด บ่ได้แปลอยู่บ่กี่อัน พวกบทที่ 10 พวกสหัสนัยนี่ เฮาบ่ได้แปล เพราะว่าโดยหัวใจ หัวใจนี่ก็แปลไปเบิดแล้ว แต่ละคน แต่ละคนถ้าได้ไปแล้ว อยากให้อ่านคำแปลมัน เฮาสิได้เข้าใจความหมาย พระปริตรทุกอย่างนี่เฮาก็แปลอยู่แล้ว เบิดทุกพระปริตรเลย ก็แปล ถ้าเฮาได้อ่านและเฮาได้เข้าใจความหมายแล้ว ว่าคำว่าปริตรหรือสวดมนต์ป้องกันนั่นป้องกันนี่ จั่งซี้ เฮาสิได้เข้าใจเลยว่า ทุกอย่างนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งเบิด เจ้าก็ว่าให้ผูกมิตร ให้มีเมตตาซึ่งกันและกัน ให้อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน บ่แม่นการขับไล่ บ่แม่นการฆ่า บ่แม่นการบังคับหรือข่มเหงให้หนี บ่แม่นการเอาชนะ บ่สิเป็นบทกรณี บทจานี บทวิรูปักเข หลายๆ อย่างที่อยู่ในนี่ล่ะ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการผูกมิตร หรือทำสัจจะกิริยากับตนเอง สัจจะคือทุติชุกรรม ทำความคิดเห็นให้ตรง แล้วก็เว้าออกไปตามความเป็นจริง ตรงหยัง ตรงจริงนั่นเอง ทำความคิดเห็นให้ตรงกับความเป็นจริง แต่ก็เว้าออกไปนั่นคือปริตรนกคุ้ม นี่วัฏกะปริตร ปริตรนกยูง จั่งซี้ ฉัททันตปริตร มื้อนี้ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นที่ออกมาของเพิ่นจากเมื่อครั้งที่พระองค์เสวยชาติเป็นโพธิสัตว์ หลายๆ อย่างอยู่ในนี้ <coughs> แล้วก็ให้ความสำคัญก็คือว่าอยากให้ทุกคนแปล อ่านตัวแปลมันแน่เด้อ บ่แม่นมาท่องจำเอาแต่แค่นี้ ยากอยู่เด้ที่สิหาผู้มาแปล บ่แม่นของธรรมดา ยากอยู่ เฮาเห็นหนังสือทั่วไป บ่ได้แปล แปลก็แปลไปตามเป็นคำๆ ของศัพท์บาลีซื่อๆ อันนี้เฮาแปลเอาความหมายมันเลย แปลเอาความหมาย เอาความจริง เอาถ้อยคำ เอาเนื้อหา เอาสาระ บ่ได้แปลโดยศัพท์และพยัญชนะ แล้วก็ให้ความสำคัญในการแปล ถ้าเฮาได้รู้ความหมายแล้ว คำว่ารู้แจ้งธรรมนะ เฮาสิรู้ในนี่ รู้ในคำแปลนี่แหละ ดังนั้นก็เฮาก็รักษาคำเว้าพุทธเจ้าเอาไว้ รักษาคำเว้า เลยเอิ้นว่าบาลีนั่นติ มคธหมู่นั่นแหละ แล้วแต่สิว่าไป ให้ทุกคนไปอ่านเบิ่งเด้อ คำแปลแต่ละอันแต่ละอัน รู้แจ้งทั้งเบิดล่ะอยู่ในนี่นา แต่เฮาแปลได้แล้วสิรู้จักความหมายของมัน หลายๆ อย่างที่สามารถเฮ็ดให้เกิดความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ได้ เลยเอิ้นว่าบุญนั่นเอง บุญกิริยาวัตถุจั่งซี้ ทานเนี่ยก็ทานามัย ศีลมัย ภาวนามัย ทานเป็นการดับทุกข์ บ่แม่นทานโดยเพิ่มทุกข์จั่งซี้ บุญอันเกิดจากการให้ทานก็เกิดเป็นความสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์ได้ ทานามัย ศีลมัย บุญอันเกิดจากการรักษาศีลงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ เป็นต้น จั่งซี้ก็อุทิศบุญได้ ศีลมัย ภาวนามัย คือทำจิตให้ห่างไกลออกจากอกุศลก็แม่น ข่มกามไว้ก็แม่น แม่นเบิดนี่แหละ ในทางที่ทำจิตให้ปลอดแล้วจากอกุศลทั้งปวงก็ถูก นั่นแหละ บุญเกิดได้ตั้งหลายอย่าง หลายอย่างที่บอกว่าบุญกิริยาวัตถุ ความสงบเย็น กิริยาคือกิริยาทางกายและวาจา แล้วก็ทางวัตถุมีอิหยังในกะทานนั่นแหละ บุญอันเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตน บุญอันเกิดจากการขวนขวายในทางที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนั่นเอง บุญอันเกิดจากการฟังธรรม เนี่ย ธรรม เอิ้นว่าธรรมสวนามัย บุญอันเกิดจากการแสดงธรรม เนี่ย จั่งซี้ก็มี แหละ <coughs> บุญอันเกิดจากการแสดงธรรม หรือเอิ้นว่าบุญกิริยาวัตถุ จึงคำว่าบุญเกิดได้ตั้งหลายอย่างหลายทาง บ่แม่นแต่อย่างเดียว และทุกคนเข้าใจการขวนขวายในทางบุญคือการชักชวนบุคคลผู้อื่นมาฟังธรรม มาให้ทาน มารักษาศีล มาภาวนานอนวัด จั่งซี้ก็เอิ้นว่าเป็นบุญเบิด ถ้าเฮาชักชวนแล้ว เขามาก็ดีใจ แต่เขาบ่มาก็อย่าเสียใจเด้ <laughs> ให้วางใจเป็นกลางๆ มันเป็น ทั้งดีใจและเสียใจก็บ่ต้องเอาเขามาเป็นอารมณ์ เขาสิมาก็มา เขาบ่มา เขาสิเว้าดูถูกถากถางก็เป็นเรื่องของเขา บ่เป็นเรื่องของเฮาเด้อ เฮาก็เบิ่งผู้เป็นตาชักชวนแหน่ บ่ว่าเจ้าของมีความศรัทธาแล้วก็สิอยากให้ผู้อื่นเห็นคือเจ้าของ แล้วเว้าออกไปหลายอันหลายอย่างนี่ให้ระวังอันหนึ่ง <coughs> ให้ระวังไว้ ระวังอันใดก็บางทีมันก็สิเป็นการเพิ่มบาปให้เขาเอง คือคนใกล้สิตายนี่แหละ เขาถามว่าให้ อาจารย์คนใกล้จะตายแนะนำยังไง เฮาก็ถามก่อนแล้ว พ่อกับแม่มึงเคยเข้าวัดฟังธรรมอยู่บ่ บ่ ว่าซั่น มึงจะไปเว้าเรื่องอันพุทโธเด้ออีแม่ พุทโธเด้ออีพ่อเด้อ มันสิสูนให้พระว่ะ มันสิลงนรกเร็วกว่าเก่า ก็ต้องเบิ่งความรับได้ของเขา เฮ็ดจั่งใดซั่น เอ้า ถ้าสวดมนต์เขาก็ว่ารำคาญ ถ้าว่าพุทโธไว้เด้อ ให้คิดถึงอันไว้เด้อ เว้าอันใดที่มันสบายใจ เอาตามสติปัญญาของเขานั่นแหละ สติเขาระลึกได้ว่าเจ้าบ่ต้องห่วงดอกเด้อ พ่อแม่เอ้ย อันนั้นอันนี้ ข้อยบ่ถิ่มลูก ข้อยบ่ถิ่มน้องถิ่มเต้าดอก ไฮ่นาสาโทเจ้าข้อยก็สิรักษาไว้ให้ดีดอก ข้อยบ่ขาย บ่ไปจำนำจำนำนั่นดอก ให้เว้าไปจั่งซี้ นี่ปัญญา ความรู้ของคนมีอยู่ส่ำนี้ก็ให้เอาไปตามประดับความรู้ของมันเด้ บ่แม่นพุทโธไว้เด้อ พุทโธไว้นี่นะ พุทโธโคตรพ่อโคตรแม่มึงว่า มันไปแตกหยัง สูนให้พระก็มีเด้ มันมีพอแฮงเลยนี่ บ่ได้เว้าจากการด้นเดาคิดเอาเด้นี่ เห็นพอแฮงแล้ว จะไปคิดถึงหาหัวมันหยัง พวกขี้คร้าน มันบ่มีการ บ่มีเวียก พวกขอทานหาขอกินว่าซั่น มันแนวนี้มันก็มี เคยเห็นมาแล้วเด้ อันเว้าด่านี่ และนั่นแหละจั่งว่าหลายๆ อย่างเฮาก็ต้องใช้ความพิจารณาแหน่ ในความรับได้ของเขา เขารับได้ในระดับใด คือคนถามมานั่นแหละ พ่อแม่ใกล้สิตาย หรือคนป่วย เฮาสิแนะนำแนวใด ถามเขา เจ้าของเป็นผู้อยู่นำเขา ต้องรู้ความเป็นไปของเขา ว่าสิน้อมมาในทางธรรมจักหน่อยบ่ ถ้ามันบ่น้อมจะไปเว้าได้ มันสิด่าพระพุทธเจ้า มันสิลงนรก มันสิสูนกว่าเก่าอีก <laughs> อย่างน้อยๆ ก็มันเกิดเป็นเดรัจฉาน ก็ยังไคกว่าลงนรกอยู่เด้ เนาะ แม่นธรรมดาเด้ เรื่องอันจั่งซี้ ขนาดคนเข้าวัดแท้ๆ มาฟังธรรม มาทาน มาหยังอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันยังตกนรก สิอึดสิอยากหยัง ว่าใจมันบ่เข้าใจ บ่เข้าใจ บ่น้อมธรรม บ่ทำความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ทิฏฐุชุกรรม บุญอันเกิดจากการทำความคิดเห็นให้ตรงกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บางคนมันบ่ได้มาจั่งซั้นติ มาหาเอานั่นเอานี่ หรือว่ามาเป็นผู้จัดการ เป็นผู้จัดการวัด เป็น ผอ. วัด เป็นฝ่ายการเงิน บ่ล่ะ เยอะแยะเด้ บางพวกก็มาเป็นฝ่ายการเงิน บางพวกก็มาเป็น ผอ. ผู้อำนวยการใหญ่ เฮ็ดจั่งซั้นเป็นหยัง เฮ็ดจั่งซี้เป็นหยัง พอได้รับปุ๊บแล้วก็ว่า เอ้า แล้วก็เป็นผู้จัดการสั่งพุ้นสั่งพี้ เยอะแยะหลายอย่าง นั่นแหละจั่งว่าขนาดเข้าวัดอยู่แท้ๆ ก็ยังเป็นแนวจั่งซี้ มีเยอะแยะ <coughs> ที่เขาถาม ผู้นั้นป่วย ผู้นี้ป่วย สิเฮ็ดจั่งใด เจ้าของเป็นผู้ฮู้นิสัยเขาอยู่แล้ว จะต้องพิจารณาเอาเองพร้อมอันหนึ่ง แนะนำแบบนั้นแบบนี้ บางคนเพิ่นมักสวดมนต์ เอาบัดนี้ เป็นผู้คนที่น้อมเข้ามาแน่ แต่ว่ามักสวดมนต์ก็สวดมนต์ให้เพิ่นฟัง ถ้าเพิ่นมีทุนเดิมของเก่าอยู่แล้วก็เอา มันบ่มีอิหยังที่สิอาจสามารถสิรื้อรั้งความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความตายได้ดอก แม่เอ้ยพ่อเอ้ย หรือลุงป้าอาอาวอีแม่ใหญ่เอ้ยก็แล้วแต่ เจ้าก็ทำความคิดเห็นให้ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้าเบิ่งดูนี่ ความเกิดมันเป็นทุกข์เนาะ แม่นบ่เจ้าว่า แม่นอยู่ดอกนี่ ร่างกายนี่เป็นของบ่เที่ยง แม่นบ่ แม่นอยู่ดอกนี่ เขาก็คล้อยไปเรื่อยๆ เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด เป็นรังของโลกเนาะ เห็นบ่นี่ ทุกคนเกิดมาตายเบิด เนี่ย ก็คุยกันติ แม่นอยู่บ่ โอ้ย แม่น แม่น โอ้ย บ่ฝืนจักอันจักอย่างดอก เจ้าเบื่อเจ้าหน่ายอยู่บ่ เจ้ายังอยากเกิดอีกอยู่บ่ เจ้ายังห่วงผู้นั้นห่วงผู้นี้อยู่บ่ ในการห่วงของเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ เจ้าก็บ่อาจสามารถสิไปเฮ็ดหยังกับเขาได้เด้ เนี่ย เฮาน้อมจิตเข้าสู่พระนิพพานสิบ่ดีกว่าบ่ นี่ หน่วงเหนี่ยวเอานิพพานเป็นอารมณ์สิบ่ดีกว่า นี่คือผู้เขา คือเฮาฮู้อยู่แล้ว ว่าเขาเป็นคนมักเข้าวัดฟังธรรม กับการกระทำอิหยังหลายๆ อย่างในที่เฮาเห็นนั่น ในเห็นในการคลุกคลีในชีวิตของเขาเอง มันน้อมนำได้ แต่แบบนี้ แต่บ่เข้าวัดเข้าคำหยังจักเทื่อ ขี้ลักมักได้ ซังผู้นั้นเกลียดผู้นี้ หาแต่เรื่องใส่โทษโกรธเคืองผู้นั้นผู้นี้ พุทโธไว้เด้อแม่ พุทโธไว้เด้อพ่อ นี่แหละ มันสิลงนรกทันที รู้จักบ่ล่ะ ลงเร็วกว่าเก่าอีก มันบ่เคยน้อมเข้ามา เป็นอุปนิสัยจักหน่อย เว้าแนวมันง่าย เอาพอได้เป็นสัตว์เดรัจฉาน บ่ได้ว่าเด้สิไปสวรรค์น่ะ ก็มันบ่น้อมมาจักหน่อย แต่คนชวนไปวัดบ่แม่ใหญ่นี่ เฮ้ย จะแตกแดกหยังเด้ ถ้ามึงเที่ยวไปแต่วัดนั่น แต่คนนั้นคนนี้ไปวัด มันมักพระบ่ ก็มีเด้ เนาะ ไปจั่งซั่นเด้ พวกจั่งซั่นจะไปแน่เอาเด้ เว้าเรื่องไฮ่เรื่องนาให้มันสบายใจ เพราะมันได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เข้าใจบ่ มันจั่งบ่ตกหนัก <laughs> ถ้าเว้าให้เกิดความโกรธขึ้นมาปุ๊บนี่มันไปนรกเร็ว ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเคยชินของคนพวกนั้น มันบ่ได้ชินทางวัด มันบ่ได้ชินในการฟังธรรม มันบ่ได้ชินในเรื่องแนวจั่งซี้ เว้าเรื่องไฮ่เรื่องนาให้สบายใจ จั่งบ่ได้ดิ้นทุรนทุราย จักบ่ล่ะ สมมุติว่าผู้พ่อสิตาย แม่ยังอยู่ ข้อยสิเบิ่งเอาดอกอีแม่นั่นน่ะ ข้อยบ่เล่าผัวใหม่ดอก จักบ่ล่ะ มันก็สบายขึ้นมาแหน่จักหน่อยตั๊ว พอได้เกิดเป็นหมาเป็นไก่นำมันนั่น จักบ่ล่ะ แต่ว่าอันนั่น แม่สิตายหรือพ่อสิตายก็ว่า ผู้ผัวหรือว่าคนนั้นก็ว่า ข้อยบ่เอาเมียใหม่ดอก ก็ถ้าแต่เจ้าผู้เดียวนี่แหละ จั่งซี้ ข้อยสิเบิ่งไฮ่เบิ่งนาอยู่นำลูกนำเต้านี่แหละ ผู้ลูกผู้หลานก็เว้าไปตั๊ว บ่ต้องห่วงหยังดอกเด้อ ไฮ่นาสาโท ผู้ข้อยก็บ่ขายบ่นั่นบ่นี่ดอก สูอยู่ถืกกันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ แหละ รับปากเป็นทางที่ดี เบิ่งเขานำเด้ บ่แม่นแต่สิไปยัดเยียดแต่พุทโธให้เด้ มันสิลงนรกติ มันสูน มันบ่เคยเข้าวัดฟังธรรมจักเทื่อ ตั้งแต่เขาชักชวนบุญประเพณีที่มีการบังคับมันยังสูน มันยังจ่มอยู่ เก็บไปหาสแต็กยังหลาย แต่เฮือนละ 300 มันก็ยังจ่มอยู่ แม่นบ่ล่ะ เนาะ ยายเล็ก <laughs> เก็บไปหยังละเฮือนละ 500 นะ บุญกฐิน บุญผ้าป่าก็ว่าเก็บเงินค่าจ้างหมอลำ มันมี เป็นหยังสิบ่มีแนวหมู่นี้ มันเห็น มันได้ยินกับหูบ่แฮงล่ะ อีหยังก็ดี เห็นมา นี่คือมันมีคำถาม เขาถาม พ่อแม่ป่วยให้ว่าจั่งใด มึงก็เบิ่งพ่อกับแม่มึงแหน่ นั่นแหละ มันบ่แม่นของง่ายๆ พอสินั่นเด้ ผู้ใดตายแล้วก็แปลว่าไปสวรรค์ว่าซั่น ก็เบิ่งอุปนิสัย เบิ่งชีวิตในประจำวันที่เจ้าของคลุกคลีกับพ่อกับแม่กับปู่ย่าตายายลุงป้าอาอาวเจ้าของเด้ มันสิเป็นตาไปสวรรค์ได้อยู่บ่เนาะ จั่งซั้นแหละ <coughs> มันก็สมกับเพิ่น พุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้อะ คนไปสวรรค์ส่ำเขาโคนี่นะ คนไปอบายภูมินะ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เท่ากับขนโค ว่าน่ะ มันธรรมดาบ่ ขนาดคนมาวัดอยู่แท้ๆ มายังมาอิจฉาริษยาผู้นั้นผู้นี้อยู่ แน่ สิไปเอาภาษาหยังกับร้อยวันพันปีไปวัดทีหนึ่ง ตั้งแต่เกิดมานับก็ได้ ไปหยัง ไปเบิ่งหมอลำ <laughs> ไปเบิ่งหมอลำ บ่แม่นได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมเด้ <laughs> ไปเบิ่งหนังเนาะ จั่งซั้น ถ้าบ่มีการบังคับว่า เขาเอิ้นหยัง วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ คุ้มนั่นไปเด้อ ส่งปิ่นโต คุ้มตะวันลับฟ้า วันจันทร์เนาะ <laughs> อีหยังบัดนี้ คุ้มอันทิวสัง ทิศตะวันออก ไปวันอังคารนี่นะ จันทร์ อังคาร พุธ อันนี้คุ้มสานฝันไปนั่น คุ้มนั่นนี่นี่ว่าไป ถือบังคับไปก็ยังสูนอยู่ ตั้งแต่กูหากินกูบ่ได้สแต็กแล้ว สิไปให้พวกมันแดกกันหยังก็มีเด้ล่ะนี่ เอาความจริงเป็นจั่งซั้นก็มีเนาะ คุ้มไทยสามัคคี ไปวันพฤหัสจั่งซี้นะ มันยังจ่มน่ะ นี่คือแบบบังคับอีกก็ยังพอแฮงเนาะ ธรรมดาว่ะ <coughs> แต่ละคน แต่ละคน บ่แม่นของง่าย ถ้าสิแนะนำพวกญาติๆ ทั้งหลาย ให้เบิ่งเจ้าของเคยคลุกคลีนิสัยเขาเป็นแนวใดก็เอาแนวนั้นล่ะป้อนไว้ จั่งน้อยๆ ก็ให้มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน พอมันได้เกิดเป็นไก่เป็นหยังให้คนฆ่ากิน มันมีประโยชน์นะ เนาะ จั่งซั้นตั๊วก็อีหลีนี่แหล้ว ตอนเป็นคนมันบ่มีประโยชน์เด้ มันหากินเฉพาะเจ้าของ บ่มีการแบ่งปัน บ่มีน้ำใจ พอลักได้กูก็ลัก พอเบียดเบียนแย่งชิงเอาหยังได้กูก็แย่งชิง ก็เป็นจั่งซั้น ถ้าไปเกิดเป็นไก่เป็นปลาให้เขากิน ยังสิมีประโยชน์กว่า เป็นจั่งซั้น มีความจริงอีหลีมันเป็นจั่งซี้เด้ล่ะ ก็เคยถามพวกแนวนั้น เขาก็เคยถามอยู่แหม อาจสิเว้านิดหน่อย ปากเน่า แล้วก็มีหนอนเจาะออกมาตามข้างปาก หนอนเป็นขนเป็นขน มันเรียกว่าหนอนธรรมดาเด้ ยายเล็กอยากเอาอยู่บ่แบบนั้น <laughs> หนอนนี่เป็นโตเป็นขนเป็นขนออก บักใหญ่บักใหญ่ ร่างกายก็บ่ได้น้อยเด้ รู้สึกว่าเปรตตัวนั้นมันสิใหญ่ว่า 80 ศอกพุ้นล่ะเด้อ ใหญ่ เพราะมันต้องรองรับความเจ็บปวดสุดชนิด ร่างกายนี่เป็นหนอง หนองคันเกาพุ้นเกาพี้ นำปากข้างนั้นข้างนี้นี่ หนอนเจาะออกมานั่นนี่ เอ้า บาปกรรมอีหยังว่าซั่น จั่งได้เฮ็ดจั่งซี้ ก่อนที่สิมาเป็นเปรต บ่ได้เป็นจั่งซี้ ผู้ตกนรกมาเท่าใด เท่าใดกัปแล้ว คำว่ากัปเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ อันนี้เป็นเศษกรรมที่เหลือ หลังจากเกิดเป็นเปรตแล้วสิไปเป็นหยัง ถาม ไปเป็นเดรัจฉานพุ้นล่ะ เดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่ไหม เจาะหม่องพุ้นหม่องพี้ หนอนบางตัวไต่ออกจากตาออกจากหู บ่แม่นตัวเดียวเด้ ยัวยัว เรียกว่า เวิร์กออกเบิดนำหมู่นี้ สมัยนั้นเฮ็ดจั่งใดก็ ขี้ลักมักได้ จกแย่งชิงด่าชีพราหมณ์สมณะทั้งหลาย ด่าเบิด ลักของวัดก็ลัก มาจกเหี้ยนน้อยก็เอา เสียมน้อยก็เอา คือยายอ้วนนี่แหละ เอามาคืนแล้ววะ เสียมน้อย จกหมู่นั้นน่ะ เอามาแล้ววะ อันเอาไปไว้ท่งไว้ท่านั่นน่ะ จักเอาคืนมาแน่เด้อ ว่าไว้แต่ขุดโพนแต่ของอยู่นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ เวลาผู้ใดมาเว้าอันนั้นนี่ ด่าเขากลบเกลื่อนความผิดของเจ้าของไว้เยอะแยะ อันนี้ พอลักอีหยังไผได้ลัก พอด่า ด่า หนอนบ่แม่นหนอนธรรมดา เป็นขนแข็งๆ โตบักใหญ่บักใหญ่พร้อม ยามใดสิพ้นบ่ฮู้จักว่าซั่น แม่บาดนี้ <laughs> บ่ฮู้จัก ยังบ่ฮู้จักเลยว่ายามใดสิพ้น นี่แหละ จั่งว่าบ่แม่นของธรรมดา เอาอยู่แถวนี้แหละ บ่ได้เอาไกลละเนาะ มันยังยังอยู่เด้ ยุคภาษีก็บ่พ้นแม่มึง <laughs> ตายแล้วกู ยุคเสียวหยังให้ นี่แหละจั่งว่าบางทีเฮาอุทิศบุญนั่นบ่แม่นว่าสิได้รับเบิดทุกชนิดทุกอย่าง ถ้าเพิ่นเว้าไว้ตามตำราก็ว่า ไอ้พวกอัน ปรัชตูชีวีเปรตนี่เป็นชนิดที่ 12 สุดท้ายแล้วได้รับอยู่ อันเกิดจากทาน จากศีล จากภาวนาได้อยู่ แต่ว่าถ้าหยับลงไป หนักลงไป ชั้นที่ 11 11 10 9 8 7 5 3 2 1 ว่านี่ ก็ต้องเป็นไปตามอำนาจบุญของเฮาเองต่างหาก แต่ว่าผู้เป็นลูกเด้ล่ะ จั่งสิเฮ็ดให้ได้มาก คำว่าผู้เป็นลูก อาศัยความสงบเย็นอันเกิดจากทุกอย่างแล้วมาร่วมกันที่ภาวนา นี่ภาวนาที่บ่แม่นว่าให้เทื่อเดียวคือพ้นเลยเด้ ต้องสะสมเด้ เป็นร้อยครั้งจั่งซี้ สะสมขึ้นมา ขึ้นมา สมมุติว่าติดคุก 100 ปี เฮาให้ 100 จั่งซี้ พ้นมาปีหนึ่งจั่งซี้นะ ให้อีก 100 เทื่อพ้นมาปีสองจั่งซี้นะ บ่แม่นพัวบาดเดียวเด้ นั่นแหละ ถ้ามันได้ตกลงไปจั่งซั้นแล้ว มันบ่แม่นธรรมดา คนที่ลงไปนรกตัวนั้น เป็นเปรต เป็นอสุรกายหยังก็แล้วแต่ ตัวนั้น มันสิสำนึกได้เด้ว่าทำผิดสิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งนี้ มันสิสำนึกได้ เป็นจั่งซั้น แต่ว่าสิมีโอกาสอยู่เที่ยวเดียว ปีหนึ่งสิมีอยู่เทื่อหนึ่งอยู่ดอก ในวัน โดยอาศัยอุลลัมพนสูตรที่พระโมคคัลลาพระสารีบุตรลงไปดับไฟนรกซอยพ่อซอยแม่นั่นแหละ อาศัยวันที่ 15 ค่ำเดือน 7 ของทุกปี เป็นวันจุติของพระพุทธเจ้าเฮา <coughs> สิมีอยู่มื้อเดียวที่ทานสามารถ มันสินรกก็ซ่างพ้นได้นะ คือขึ้นมาได้ เป็นทาน เป็นศีล เป็นหยังก็แล้วแต่ พวกเฮาเฮ็ดครบอยู่แล้วล่ะวะ แต่ว่าทำให้ถูกที่ ทำให้ถูกคนเด้ อุทิศให้เป็นนำเด้ ต้องอาศัยความพอดีแน่หั่นแหละ <laughs> บ่แม่นอันนั้น อันนั้นถืกหม่องแน่ก็เลยว่าทำถูกที่ ทำถูกการ ทำถูกการสถานที่นั่นแหละ ถ้าได้มันก็คือว่าพ่อแม่เฮาก็สิลุกขึ้นมาแน่ ในเจ็ดชั่วโคตร ประมาณนี้ ปีหนึ่งสิมีอยู่เทื่อหนึ่ง ในจั่งซี้ คือพวกเฮาก็เฮ็ดอยู่ทุกปี นั่นแหละ จั่งว่านั่นคือวันจุติ พระเจ้าอยู่ในพระครรภ์ของมารดา 11 เดือน ต่อมาก็มาเดือน 6 บัดนี้ หมายถึงเดือน 6 เป็นประสูติ เฮาก็ไล่รอบคืนหลังลองเบิ่งติ พุทธเจ้าอยู่ในพระครรภ์ตอนนั้นแหละ 11 เดือน ถ้าสิบันทึกไว้จั่งใดก็ซ่าง แต่ว่าไล่เบิ่งแล้วก็ถืกกันอยู่กับบันทึก แล้วคนบ่ฮู้จักซื่อๆ ที่มา มันเป็นหยังมื้อนั้นคือมีวันพิเศษ มันเป็นพิเศษอิหยังก็แล้วแต่ ผู้ใดอยากรู้ไปค้นเอา เดี๋ยวนี้เขาเอาลงยูทูบไว้หลายอยู่ <laughs> บ่ได้ไปถามไผก็ได้ ไปฟังเอาในหั้น แต่ว่าที่แน่ๆ ถ้าฝึกหัดปฏิบัติได้ รู้เองเห็นเองได้ อันนั้นแหละเป็นที่แน่นอน เป็นที่แน่ใจเลย นั่นแหละ ลักษณะนั้น ทุกคนไปเฮ็ดเอา แล้วก็สิเว้าถึงความสำคัญในหนังสือนี่ก็คือกัน อยากให้ทุกคนอ่านคำแปลมันแหน่เด้อ ให้อ่านคำแปล เฮาสิได้รู้ความหมายละเอียดลึกซึ้งอยู่ในนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสิทำความคิดเห็นให้มันตรงกับคำสอนเพิ่นให้ได้ คือยอมรับความเป็นจริงที่ตัวเองเป็นมา ทุกข์แบบใด แต่ของทุกข์เป็นหยัง เป็นหยังคือทุกข์ บ่แม่นนะ จั่งว่าหลายๆ อย่างในการปกป้องคุ้มครองหยังก็แล้วแต่ แล้วก็ แต่ว่าคำว่าที่มาของแต่ละพระคาถา หรือว่าแต่ละพระปริตรนี่ก็ต้องอาศัยการสิแสดงให้ฟังเรื่อยๆ ดอก ถ้าคิดพ้อ ถ้าบ่คิดพ้อก็แล้วไป ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุ มีพยาน มีหลักฐาน หลายๆ อย่างอยู่ในนี้ เอาละ พอเมือ
สาธุ